เครื่องมือที่ใช้ในการเตรียมการปลูกนะครับ เตรียมดินแล้วก็ปลูกก็จะมีเครื่องมือ สี่ตัวนี้นะครับที่ใช้แล้วครับ สวัสดีครับ ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาปลูกผักสลัดของเรานะครับ จากที่พักไปพักใหญ่นะครับ ตอนช่วงโควิดระบาดอย่างหนักนะครับ ก็ไม่ได้ไปขายก็เลยไม่ได้ปลูกวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ต้นกล้าผักสลัดเรานะครับ ก็พร้อมที่จะลงปลูกเรียบร้อยแล้ววันนี้อายุวันนี้วันที่สิบห้าพอดีนะครับ หลังจากที่เพาะเมล็ดนะครับ ต้นกล้าสวยมากนะครับ เราเอาไว้ในโรงเรือนเพาะชำอันเล็กอันนี้นะครับ นะก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ นี่ อันนี้ก็คืออยู่ในนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ได้แบบเจอแดดจัดเลยนะครับ แล้วก็มัน ช่วงนี้ฝนตกด้วยก็กันฝนต้นกล้าสวยมากเลยฮะ ไม่ได้เพาะไปซะนานกลับมาเพาะก็ยัง ดีเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาปลูกนี่เรามาดูต้นกล้าก่อนเลย นี่ก็เป็น green oak นะครับ green cos นะครับ green cos นั่นก็เป็น red oak นะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกกันนะครับ วันนี้หลังจากไม่ได้ปลูกมานาน เดี๋ยวเราไปดูแปลงกัน แปลงเราที่ทำโรงเรือนไว้เป็นสภาพยังไงเดี๋ยวไปดูโอเคมาดูนะครับ อันนี้โรงเรือนที่เราเตรียมไว้นะครับ เมื่อวานพายุฝนหนักมากนะครับ พาใหญ่พังไปข้างหน้าไปอีกนิดนึงนะครับ เออ แต่ก็ไม่พังหมดเนาะเพราะว่า มันพัดแล้วเนี่ยมันมันมันทำให้พลาสติกเนี่ยหลุดไป <laughs> มันก็จะมีหักนะครับ มีหักบ้าง เพราะว่าเมื่อวานนี้แรงจริงครับพายุ แรงแบบ สังกะสีเปิดนะ เมื่อวานเนี่ย แต่โรงเรือนเรายังไปไม่หมดนะครับ ยังเหลืออยู่ <laughs> พอซ่อมได้ เออ มันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันพังก็จะอัปเดตให้ดูนะครับ ว่ามันดีไม่ดีไง นี่ก็จะเป็นแปลงที่เราจะเตรียมไว้ปลูกผักนะครับ ว่า จะมีวิธีการเตรียมยังไงบ้างนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็จะมีเครื่องมืออยู่ อ่าสามตัวนะครับ มีตัว พวงงัดดินนะครับ แล้วก็มี คาดแบน คาดแบนตัวนี้ อ่าคาดแบนตัวนี้เอาไว้อ่าเราจะเอาไว้แยกพวกหญ้าหรือวัสดุ ต่างๆที่มันแบบอยู่ในแปลงเราที่เราไม่ต้องการเนาะพวกเศษกระเบื้องอะไรเงี้ยพวกเศษกระเบื้องเศษไม้ก่อนตัวนึงแล้วอีกตัวนึงก็จะเป็นล้อพรวนดินนะครับ ในการเตรียมแปลงปลูก เราก็จะงัดดินก่อนนะครับ ด้วยตัวพวกงัดดินครับ งัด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 ไปจนหมดแล้วเราก็จะ ทำการ แยกอ่าหญ้าแยกอะไรเกลี่ยดินให้มันแบบเสมอกันดีๆนะครับ ด้วยตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะโรยด้วย ปุ๋ยหมัก แล้วก็ใช้ล้อพรวนดินในการผสมปุ๋ยหมักลงในดินนะครับ โอเคเราไปเริ่ม โอเคฮะหลังจากเรางัดเสร็จเราก็จะมาเนี่ยครับ เอาหญ้า เศษหญ้าเศษอะไรที่เรา งัดเรามันขาดแล้วแต่มันยังอยู่ในแปลงเนาะเราก็จะมาแยกออก เพราะเดี๋ยวถ้ารากมันยังติดอยู่เนี่ย พอรดน้ำผักไปเดี๋ยวมันก็โต ต่อไปเราก็จะ ลงปุ๋ยหมักนะครับลงปุ๋ยหมักแล้วเราก็จะปั่นด้วยตัวล้อพรวนดินนะครับเพื่อที่จะ ผสมปุ๋ยฝังลงในดินนะครับไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ผสมลงในดินแล้วเนี่ยถ้าเวลาผักมันโตเนี่ยกว่ามันเรารดน้ำกว่ามันจะซึมธาตุอาหารลงไป หาผักเราผักเราก็จะโตช้านะครับเพราะฉะนั้นฝังปุ๋ยลงในดินเนี่ยดีที่สุดนะครับแล้วก็ การงัดดิน หลายท่านก็อาจจะใช้เป็นจอบเป็นอะไรก็แล้วแต่ถนัดแต่ว่าการงัดดินเนี่ยสำคัญมันจะทำให้มีช่องว่างอากาศเนี่ยอยู่ข้างล่างทำให้รากพืช ทำให้รากผักเราเนี่ยเติบโตดีนะครับรากเดินดีต้นก็โตไวนะครับ ผมก็ใช้เป็นวิธีการงัดบางคนก็บอกว่า จอบเร็วกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ถนัดแต่ผมใช้งัดเพราะว่า ใช้จอบเนี่ยมันต้องขุดแล้วก็เดินหน้าแล้วก็เหยียบที่เราขุดไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มันต้อง ออกทั้งแรงยกแรงขุดนะครับ ก็สะท้านไปถึงกระดูกสันหลัง เลยใช้เป็น ตัว พวกงัดดินนะครับของผมนะฮะอันนี้ก็มีขายนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับอุปกรณ์ในการเตรียมแปลงปลูกก็จะมีอยู่สามอย่างคาดแบนนะครับสำหรับ มันก็ใช้ถ้าดินไอเนี่ยถ้าดินแบบอย่างเนี้ยดินไม่แข็งเนี่ยมันก็ ขุดได้ด้วยนะ ขุดได้ด้วยเนี่ย ขุดทำแปลงอะไรได้ด้วยนะครับแล้วก็ ประโยชน์ คือใช้ในการแยกพวกเศษหญ้าเศษอะไรออกมาจากแปลงเนี่ย เนี่ย แยกหญ้าออกจากดินนะครับ ก็ปรับปรับปรับ ปรับแปลงให้มันเรียบให้มันเสมอกันนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักที่เราจะใช้นะครับในการ ปลูกผักนะครับ ในการรองพื้นปลูกผักนะครับ ก็ เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ว่าจะเป็นต้องใช้เหมือนผมนะครับ มีอะไรก็ใช้อันนั้นนะครับ มี ขี้ไก่มีขี้หมูขี้วัว อะไรก็แต่ต้องหมักก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่หมักเนี่ยมันจะร้อนนะครับ มันจะร้อนแล้วก็ มันมีก๊าซอยู่เนาะเวลาเราไปไปปลูกผักเนี่ย สังเกตว่าบางคนทำไมผักถึงแบบเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้หมักปุ๋ยก่อนนะครับอันนี้เป็นปุ๋ยหมักเค้กอ้อยนะครับ ก็มีทั้งปุ๋ยหมักเค้กอ้อย แล้วก็เป็นปุ๋ยหมักฟางข้าว แบบไม่พลิกกองนะครับ การทำก็มี ลงคลิปเคยลงคลิปไว้แล้วก็ไปเปิดดูกันได้นะครับ วันนี้จะใช้เป็นปุ๋ยหมักเค้กอ้อยนะครับ ก็หมักจนมันไม่ร้อนแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ ส่วนผสมการทำปุ๋ยหมักเค้กอ้อยก็ไปดูในคลิปการทำปุ๋ยหมักเค้กอ้อยนะครับ เคยลงคลิปไว้แล้วนะครับ ไป เปิดย้อนดูนะครับ จะมีรายละเอียดตรงนั้นนะครับ นะ นี้เราก็จะมาลงอย่างแปลงเนี้ยมันยาวอยู่ที่ประมาณสิบห้าเมตรเนาะกว้างอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเซน ผมจะพยายามใช้ปุ๋ยหมักแค่หนึ่งรถนะครับหนึ่งรถเข็นนี้เท่านั้นนะครับ ให้มันพอนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ เดี๋ยวเราจะให้มันอีกทีตอนที่เราลงปลูกได้ประมาณสิบห้าวันนะครับ หลังลงปลูกได้สิบห้าวัน เราจะให้มันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัดภาพมาอีกทีปลูกเสร็จแล้วนะฮะเมื่อวานผมทำไม่เสร็จนะครับ วันนี้ <laughs> พอผมมาสวนแม่เอาของผมมาปลูกแล้วเลยไม่ได้ถ่ายตอนปลูกเลย เออเดี๋ยวมันเหลืออีกหนึ่งแปลงนะครับฮะ เหลือจะปลูกกรีนโอ๊กอยู่นี่ครับ เรียบร้อยรองพื้นก็ประมาณนี้ครับ ต้นกล้าสมบูรณ์ดีมากครับ รอบนี้ นะ นี่ กล้าสมบูรณ์ดีมากนะครับ หลังจากนี้ก็ดูแลรดน้ำครับ เช้าเย็นเช้าเย็นกลางวันด้วยเช้ากลางวันเย็นนะครับเช้ากลางวันเย็นแล้วก็อีกสักประมาณสิบห้าวันนะหลังจากที่เราลงปลูกเราก็จะเติมปุ๋ยหมักอีกทีนะครับ นะฮะ ก็ อันนี้ก็พาเพื่อนมาดูวิธีการปลูกตามสไตล์ Mass DIY นะครับ เครื่องมือทุกอย่างก็ทำใช้เองนะครับทำใช้เองทำขายด้วย ใครจะซื้อก็ add ไลน์ไปที่ แอท massdiy นะครับ มีทั้งตัวที่ขายแล้วก็ยังไม่ได้ทำขายก็มีแล้วมีอีกตัวหนึ่งเออ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดู ไอ้ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้คือ marker นะครับ มันก็จะ mark ตำแหน่งที่เราจะลงผักเนี่ยเห็นไหม เท่ากันพอดีเป๊ะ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 นะครับ นี่ จะเป็นตัว mark จุดมันก็จะง่ายมันก็จะรวดเร็วขึ้นเวลาปลูกก็ไม่ต้องมาคอยแบบกะว่าตรงไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไอตัวนี้เลยเนี่ยครับ ถ้าเป็นดิน เนี่ยถ้าเป็นดินอ่าดินทรายดินร่วนปนทรายอะไรอย่างเงี้ยก็ลากก็ได้ ไหม พื้นไม่เรียบมันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ ถ้าเราทำแปลงปลูกเรียบๆแล้วมันก็จะเห็นจุดเนี่ยครับ นี่นี่นี่นะฮะแต่ผมทำตื้นไปนิดนึงเดี๋ยวจะ ไปนี้มันทำตื้นไปนิดนึงเดี๋ยวจะทำให้มัน ยาวกว่านี้มันจะได้แบบเห็นชัดๆกว่านี้เนาะ คนตาไม่ดีก็จะเห็นมันก็จะมีแบบใกล้ด้วยนี่ฮะ แบบใกล้ใกล้แต่ผมปลูกผักสลัดผมจะเว้นตรงกลาง เว้นตรงกลาง ตรงนี้ถ้าเป็นปลูกหอมปลูกอะไรก็ใช้ตรงถี่ได้นะครับ ก็ลากเลยแต่ถ้าเป็นดินเหนียวก็เข็นเอา เข็นดันไปข้างหน้านะครับ เพราะมันจะได้กดได้ ไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายเลยแม่ปลูกก่อนครับก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนใช้ตัวนี้นี่ เห็นไหมครับมันจะ mark จุดไว้ เวลาเราปลูกมันก็จะง่ายมันก็จะเร็วเราก็แค่เอาต้นกล้าลงตามจุดที่เรา mark ไว้อย่างเงี้ย เนี่ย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 อย่างนี้ครับเนี่ยเครื่องมือที่ใช้ในการเตรียมการปลูกนะครับเตรียมดินแล้วก็ปลูกก็จะมีเครื่องมือ สี่ตัวนี้นะครับที่ใช้แล้วครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีตัวอื่นเพิ่มมาก็จะเป็นค่าสปริงนะครับในการพรวนดินหลังจากต้นผักเริ่มโตนะครับ ค่าสปริงนะครับ อีกตัวหนึ่งเนาะในการพรวนดินนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็มาพาเพื่อนมาดูไอเดียนะครับในการ ทำสวนผักแปลงผักนะครับด้วยเครื่องมือเราสามารถทำเองได้นะครับทำเองได้ถ้าใครมี เครื่องไม้เครื่องมือตู้เชื่อมมีเครื่องตัดเครื่องอะไรเนี่ยก็เอาดูไปเป็นไอเดียทำใช้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องมาซื้อผมนะครับเพราะว่าตอนนี้ออเดอร์เยอะมากทำก็ไม่ทันนะฮะมันก็จะช้าถ้าใครรีบใช้เนี่ย ทำเองได้เลยไม่ยากนะครับไออย่างไอตัวนี้ ไอตัวนี้เนี่ยอันเนี้ยผมแนะนำว่าอย่าทำให้มันแหลมถ้ามันแหลมเนี่ยมันจะ มันจะทิ่มผักนะครับ ที่จริงตัวที่ผมใช้มันจะไม่มันจะไม่แหลม แต่ตัวนี้มันเป็นตัวต้นแบบเราใช้ตะปูทำแล้วทีนี้มันแหลมพอแหลมเนี่ยมัน มันทิ่มใบผักแล้วก็ไม่ต้องเอาใบ ให้มันยาวขนาดนี้ถ้ามันยาวเนี่ย มันจะกระเด็นที่จริงตัวอีกตัวหนึ่งมันหาไม่เจอมันไปไหนไม่รู้ไม่ได้ปลูกผักนานก็เลยไปหยิบตัวนี้มาใช้ก่อน นะทำใบทำตัวนี้ให้มันสั้นกว่านี้เนี่ยครับดูด้านนี้ถ้ามันสั้นกว่านี้มันจะไม่ดีด อ่าดีดดินเนี่ยออกไปนอกแปลงเยอะนะครับถ้ามันยาวมันจะดีดดินออกไปนอกแปลงมันจะหมุนอิสระต่อกันนะครับเพราะว่าถ้าใบหนึ่งติดใบหนึ่งก็จะปั่น ไอตัวที่ติดให้หลุดออกไปได้นะครับนี่ฮะ นี่ ก็มีคาดคาดแบนก็ตัวพวกงัดดิน งัดดินก็ทำจากเหล็ก ต้องใช้เป็นเหล็กอันนี้หน่อยต้องใช้เป็นเหล็กข้ออ้อยเพื่อความแข็งแรงนะครับ นะ เหล็กข้ออ้อยเพื่อความแข็งแรงทำด้ามจับทำอะไรดีๆหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็น เหล็กกลมขนาด สองนิ้วครึ่งนะครับกลมขนาดสองนิ้วครึ่งแล้วก็ติด ติดตะตุ่มเพื่อว่า ให้มันมาร์กจุดนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะทำให้มัน ยาวกว่านี้มันจะได้เห็นชัดๆเพราะถ้าเป็น อ่าคนสายตาไม่ดีเนี่ยแล้วถ้าเป็นดินเนี่ยมันจะมอง มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ทำได้นะครับทำได้ถ้าถ้าไม่มืดทำทำตอนกลางวันเนี่ยได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ติดอันนี้ไว้ด้านข้างนะครับตัวนี้ยังไม่ทำขายนะเดี๋ยวขอปรับปรุงก่อนถ้า มีใครสนใจก็จะทำอีกทีนึงแต่มันมันไอตัวนี้ช่วยได้เยอะเหมือนมันจะแบบไม่ไม่จำเป็นแต่จริงจำเป็นนะครับถ้าคนปลูกผักเยอะๆเนี่ยจะรู้ว่าการมาร์กจุด ที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทำให้การปลูกเนี่ยเร็วขึ้น ผมว่าเร็วขึ้นเท่าตัวเออมันจะทำให้การปลูกเร็วขึ้นเท่าตัวเนี่ย มาร์กไว้อย่างเงี้ย นะ มาร์กไว้ปุ๊บ กล้องอาจจะแยกสีไม่ออกตรงนี้นี้ตรงนี้ถ้าปลูกผักสลัดก็เว้นตรงนี้มาปลูกตรงนี้เลย ด้านนี้ด้านนี้ นะระยะห่างก็ประมาณสิบห้าเซนนะครับ ห่างก็ประมาณสิบห้าเซนอ๋อลืมไปสำหรับเรื่องโรงเรือนนะครับผมสรุปเลยเพื่อนๆอย่าทำแล้วกันผมว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับถ้าใครยังไม่ทำนะครับอย่าทำเลยนะครับ ก็บอกกันถ้าไหนมันมันไม่ดีผมก็ไม่อยากให้เพื่อนเสียเสียตังค์นะผมเสียตังค์ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วหมดไป สองพันหกร้อย ก็ น่าจะต้องแก้ไขทำใหม่หมดอาจจะต้องทำเป็นโครงเหล็กนะครับโครงเหล็กแบบว่า ถอดประกอบได้เพราะว่าอยู่อยู่ที่สวนยังไม่มีไฟจะเอามาติดตั้งอย่างนี้ไม่ได้ต้อง ทำให้มันสามารถถอดประกอบได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมต้องแก้ไขหมดเลยเพื่อนๆอย่าทำแล้วกันนะครับเปลืองตังค์ทิ้งเฉยๆนะฮะมันไม่ดีผมก็มาบอกว่าไม่ดีนะครับไม่ใช่ เออมันใช้ไม่ได้ยังจะมาหลอกว่าดีอยู่ก็ไม่ใช่นะฮะเพราะนั้นใครที่ยังไม่ทำนะครับอันนี้ผมสรุปให้แล้วกันโรงเรือนนี้ ไม่โอเคถ้าลมแรงๆเนี่ยหักกระจุยกระจายหมดเนี่ยเนี่ย ต้องแก้ใหม่ ดีที่พลาสติกมันเป็นแบบหนามันเลยไม่ขาดนะครับ อืมก็เดี๋ยวไปดูข้าวโพดเราข้าวโพดอินทรีย์เราตอนนี้ โตกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ หลังจากให้ปุ๋ยไปก็ยังเขียวดีแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือ หนอนนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวดัก มาดักผีเสื้อ กลางคืนนะครับตัวเต็มใบไอตัวเต็มวัยมัน นะด้วยวิธีการดักแบบ ไม่ใช้เคมีนะครับดูว่าจะรอดไหมข้าวโพดเราดูดิ มีทุกต้นเลย กินเสร็จมันกลางวันก็ลงไปอยู่ในรู <laughs> จะไม่รอดก็ไม่รอดเพราะหนอนนี่แหละ มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ